สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาทำวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจให้นะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเฟิร์นได้ทำให้ในตัว Business Suite นะคะ ก็มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้เลยในแอป Business Suite นะคะ ก็มีบางคนที่ทำไม่ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเจ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ย Business Suite เนี่ยบางทีกับบางครั้งเนี่ยมัน error นะคะ ขนาดเมื่อเช้านี้ตอบลูกค้าก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อตอบผ่านแอปไม่ได้ ก็เลยต้องไปตอบใน Google Chrome แทน ซึ่ง Google Chrome เนี่ยมันเป็นการเข้า Facebook เหมือนกับเข้าทางเบราว์เซอร์ เวลาเราเข้าเฟซมันเข้าได้ 2 แบบ อันนี้เดี๋ยวอธิบายมือใหม่นะ ก็คือเข้าจากไอคอนพวกนี้ก็คือเป็นแอปที่เราโหลดมาใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้ามันเข้าได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าเหมือนเราเข้าในคอมพิวเตอร์ เราจะได้หน้าตาที่เหมือนเราทำงานบนคอมพิวเตอร์เลย กรณีที่แอปเรามีปัญหา เราเปลี่ยนชื่อไม่ได้ เราตอบลูกค้าไม่ได้นะคะ ให้เราไปเข้าจากตัว Google Chrome แทนนะคะ Google Chrome หน้าตาเป็นแบบนี้ เครื่องใครยังไม่มีให้โหลดมาก่อน และก็ถ้าใครมีติดเครื่องมาแล้ว แต่มันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะคะ ต้องไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนเสมอนะคะ กดเข้าไปใน Google Chrome จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเว็บไซต์ทุกอย่างให้เรามาที่จุด 3 จุดมุมบนขวา แล้วก็มาจิ้มตรงนี้โอ้ยนี่ค่ะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ต้องติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ให้หน้าตามันเหมือนกับเวลาที่เราเข้าทำงานในคอมพิวเตอร์เลย กดตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าเว็บทุกอย่าง ทีนี้เราไปเข้าเว็บอะไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะคะ ทีนี้เราจะเข้ากันที่ facebook.com นะคะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์ตรงข้างบนนี้นะคะ facebook.com แล้วกด go ตึ้ง กด go มุมขวาล่าง ทีนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะไปที่เพจเรานะคะ ก็ไปหาก่อน จะเห็นว่าทุกคนข้างบนนี้ถ้ามันมี M แบบนี้แสดงว่ามันไม่ใช่หน้าตาแบบในคอมแล้วนะ ซึ่งบางทีมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราดูผ่านมือถือมันจะไม่ยอมเป็นหน้าตาเหมือนคอมนะคะ กรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่แว่นก่อนนะ เห็นแว่นขยายไหมเมื่อกี้นี้นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราพิมพ์ชื่อตรงนี้นะคะ ในช่องเนี้ย พิมพ์ชื่อเพจของเรานะคะ แต่ถ้าใครขึ้นอยู่แล้ว กดเข้าไป ทีนี้นะคะ มาดูตรงไอ้3จุดมุมบนขวาอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ปึ๊บ มันยังไม่หายใช่ปะมันยังเป็น M อยู่แบบนี้ค่ะ แสดงว่าใช้ไม่ได้เห็นไหมคะ ซึ่งจะบอกว่าไอ้ตัวพวกนี้เทคโนโลยีพวกนี้บางทีมันก็ error นะคะ คือถ้าตัว M มันไม่หายไปเนี่ย เราต้องกดเปิด Google Chrome ใหม่ แล้วมาที่ตรงนี้นะคะ เอาใหม่นะ แล้วกดเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปใหม่นะคะ แล้วพิมพ์ใหม่ค่ะ facebook.com นะคะ นี่ค่ะ ทางที่ถูกมันจะต้องเป็นขึ้นว่าเว็บนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าเอาถ้างั้นเราพิมพ์เลยไม่ได้เหรอ พิมพ์ได้ค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็ error เหมือนกันนะ ก็คือทำได้2แบบ พิมพ์คำว่าเว็บจุดข้างหน้า Facebook นะ หรือมาที่ขีด3ขีด เอ้ย จุด3จุดเนี้ย แล้วทำแบบที่เฟิร์นทำเมื่อกี้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะได้หน้าตาเหมือนทำงานในคอมแล้วนะคะ เราก็จะไปที่หาเพจเรา ก็มาที่นี่แว่นมุมบนซ้ายนะ แว่นขยาย อันนี้จะได้หน้าตาเหมือนทำงานในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ รอดไหมรอด เห็นไหมคะ นี่ ถ้าเข้ามาหน้าตาที่แบบเหมือนคอมพิวเตอร์จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ สังเกตว่าข้างบนน่ะมันจะเป็นเว็บ เนี่ย เห็นไหมคะ web.facebook.com เห็นไหมคะ ตรง URL ข้างบน ทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อเพจนะคะ ให้เรามาที่ด้านซ้ายค่ะ จะมีเมนูอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ไปที่การตั้งค่าก่อน อยู่ล่างสุด มาที่แก้ไขข้อมูลเพจก็ได้นะคะแก้ไขข้อมูลเพจนะ อันนี้นะคะ แก้ไขข้อมูลเพจ กดเข้าไป นี่ ตรงนี้อันบนสุดเลยค่ะ ที่มันเขียนว่าชื่อนะคะ ถ้าเราจิ้มไปแล้วมันขึ้นมาแบบเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ แต่ถ้ามันเป็นแถบสีเทาๆ ก็คือไม่จิ้มไม่ได้ ก็แสดงว่าอาจจะโดน Facebook ระงับไว้ชั่วคราว ต้องรอให้มันหายก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเพจเนี่ย ต้องรอไปอีก บางทีเขาจะบอกเลยนะว่า 6 วัน 7 วัน หรือ 14 วันอะไรเงี้ย มันจะมีบอกนะ ว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย อีกกี่วันถึงจะเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เทคนิคการเปลี่ยนชื่อเพจนะคะ ง่ายๆเลยก็คือว่าชื่อเก่าเราอ่ะห้ามลบทิ้งหมด ให้เราเอาชื่อใหม่ใส่ต่อท้าย แล้วพอเราใส่ต่อท้ายเนี่ย มันก็จะเซฟอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นพอ Facebook อนุมัติแล้วอ่ะ ประมาณสัก 3-4 วัน คุณก็ลองเข้ามาตรงเนี้ย แล้วก็มาลบชื่อเก่าทิ้ง มันก็จะเหลือแต่ชื่อใหม่เรานะ คือต้องทิ้งชื่อเก่าไว้ติดไว้เป็นเชื้อ เพราะว่า Facebook จะไม่อนุญาตให้เราเปลี่ยนชื่ออะไรที่มันเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะมันจะผิดต่อนโยบาย Facebook นะคะ ที่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเปลี่ยนชื่อแล้วลบอันเก่าทิ้งหมดเนี่ย มันจะแก้ไม่ได้นะคะ คุณต้องใส่ชื่อใหม่ต่อท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลบอันเก่าทิ้งทีหลังนะคะ แค่นี้เลยค่ะวิธีการเห็นไหมคะ พอเวลาเราเปลี่ยนเสร็จเนี่ย มันจะมีลูกศรสีเขียวตรงนี้ก็คือหมายความว่าเขาจะเซฟอัตโนมัติ แค่พิมพ์เสร็จมันก็จะเซฟอัตโนมัตินะคะ ก็คือไม่ต้องเข้ามากดเซฟ คุณก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีปุ่มขึ้นว่า ต้องการเปลี่ยนชื่อใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ สรุปว่าเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้นะ ใส่ชื่อใหม่ต่อท้ายนะคะ แค่นี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และหากว่าคุณชื่นชอบอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ กดติดตามกดแจ้งเตือน กดกระดิ่งนะคะ ให้เฟิร์นด้วย แล้วก็ถ้ารับชมผ่านเพจก็อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนไฮไลท์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ